สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะครับที่ 22 นะครับเดือนพฤษภานะฮะ ก็ เข้าพฤหัสแล้วนะฮะแป๊บๆไวเหมือนกันนะครับสัปดาห์นี้ เมื่อวันที่ 19 นะครับดาวพฤหัสดาวเสาร์เขาย้ายนะครับ วันนี้ประเด็นหลายเรื่องนะดาวเสาร์นะครับมากกว่าปกติเพราะว่า มันเป็นดาวที่ มักจะเอาภาระ มาให้เรานะฮะผมก็ยกตัวอย่างอย่างดาวพฤหัสเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาคนช่วยมาให้เอาโชคลาภมาให้เอาทางออกมาให้เอาปัญญานะฮะหรือว่าไอเดียหรือการแก้ปัญหาต่างๆนานามาให้ แต่ว่าดาวเสาร์นะครับมันมีสโลแกน โทษทุกข์ให้ทายดาวเสาร์นะฮะเพราะถ้าดาวเสาร์มันขยับปุ๊บนะครับ มันก็จะมีเรื่อง หรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่สร้างภาระ บางอย่างให้เราเพิ่มงานเพิ่ม ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ภาระของบ้านครอบครัวเพิ่ม หรือบางทีอาจจะเป็นภาระหน้าที่การงานนะครับบางอย่างเพิ่มนะฮะบางคนก็จะเป็น เรื่องของภาระคือสุขภาพร่างกายนะครับคือมีเหตุให้ป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องดูแลร่างกายเพิ่มถูกไหมครับไม่ใช่ว่าจะต้องแบบงานเงินนะหรือความรักหนักอกหนักใจอย่างเดียวบางทีมันเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายที่ ป่วยไม่สบายหรือใช้ร่างกายเยอะนะฮะหลักๆจริงๆดาวเสาร์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปคือ มันมักจะให้ภาระหรือให้กิจกรรมกับเราเพิ่มกว่าปกตินะฮะ ถ้ามีงานอยู่แล้วดาวเสาร์สัมพันธ์ ในเรื่องงานในเรื่องภารกิจ มันก็จะเพิ่มให้ หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบหรือมีคนขอความช่วยเหลือต่างๆนานาเพิ่มเติมนะครับ แล้วพอใช้ร่างกายเพิ่มนึกออกไหมฮะ นอนดึกกว่าเดิม ทำงานหนักกว่าเดิมนะครับหาเงินต้องเร่งหาเงินมากกว่าเดิมนะครับ มันก็ ร้อนถึงสุขภาพร่างกายนะครับเห็นไหมมันมีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าอยู่ก็ป่วยนะฮะ คือมันมีอะไรที่สะสม และดาวเสาร์มันก็มักจะเอางานมาสะสมให้เรา เราก็ต้องทำงานเพิ่มมันก็กลายเป็นดูแลพักผ่อนไม่พอนะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ดูแลร่างกายกันด้วยนะฮะ จะไปคนจะป่วยกันบ่อยขึ้น ไม่ใช่แค่ป่วยกายนะฮะบางทีป่วยใจ ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวแห่งถ้าใครดาวเสาร์นะครับโคจรสัมพันธ์ไม่ดี อารมณ์นะครับมันจะเป็นอารมณ์แบบเก็บกดนะฮะ จริงๆดาวเสาร์เป็นความอดทนอดกลั้นนะฮะเป็นดาวแห่งตัวแทนความอดทนอดกลั้นสูงนะฮะ ดวงใครดาวเสาร์เด่นๆหรือตอนดาวเสาร์ย้ายนะฮะถ้าสัมพันธ์ด้านบวกเนี่ยโอ้โหคุณจะแกร่งขึ้นมากเลย มีความอดทนอดกลั้นสูงมากนะฮะแล้วเป็นคนที่ มีจะได้ประสบการณ์ต่างๆในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายนะครับประสบการณ์มันเอาไปใช้ ประโยชน์ในอนาคตได้นะฮะแต่ว่าพอดาวเสาร์โคจร สัมพันธ์ในด้านลบนะครับแต่ไม่ต้องก็อย่าเพิ่งรีบถามนะว่าตกลงดวงใครนะฮะด้านบวกด้านลบนะฮะเดี๋ยวเราก็คุยไปเรื่อยแหละนะครับแต่ก็บอกให้ฟังว่ามันจะเป็นคนที่อารมณ์เก็บกดนะฮะ อดกลั้นสูงจนอารมณ์เก็บกดนอยซึมเศร้าก็มีนะฮะดาวเสาร์นี่เป็นตัวที่เล่น กับอารมณ์ของเรานะครับเป็นพิเศษนะฮะฉะนั้น ช่วงจากนี้ไปดาวเสาร์ก็ย้ายนะครับ19ที่ผ่านมานะฮะวันจันทร์ แล้วย้ายไปยาวเลยแหละนะฮะแต่ต้องบอกว่าการย้ายรอบนี้นะครับ มันไม่ได้ไปแล้วไปรับนะฮะ บางทีเดี๋ยวช่วงปลายๆเดือนสิงหาเนี่ย มันแวะกลับมาอีกรอบนึงนะฮะแวะกลับมาเยี่ยมมาเยียนฮะหลายเดือนอยู่นะฮะแล้วค่อยลากไปยาวอีกทีนะครับโอ้โห ดาวเสาร์นี่มาขยี้ไปขยี้มาเนาะโอเคนะฮะมาเดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวจะมาสารเรื่องของดาวเสาร์ต่อนะฮะ มาเรื่องของเลขราศีมงคลก่อนนะครับ เลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษนะฮะ คือเลข0นะครับเริ่มที่0นะฮะแล้วก็เลขต่อมาครับคือเลข3นะฮะ ข้อต่อมาครับคือ เลข6นะฮะเลขสุดท้ายคือเลข4ส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่ามักไม่ค่อยใช้ ในวันนี้คือเลข7นะครับ แล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะฮะ สีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีมาคือสีฟ้านะครับสีสุดท้ายคือสีเขียวส่วนสีที่ วันนี้เลี่ยงๆแล้วมักไม่ค่อยใช้คือสีม่วงนะครับโอเคนะฮะแล้วก็เรื่องของ ซ้ายขวานะครับ วันนี้เลือกขวาบนนะฮะ ตำแหน่งสแตมป์อีกนะครับตำแหน่งติดสแตมป์ ขวาบนนะครับประมาณนี้นะฮะ พูดถึงสแตมป์เพื่อนๆยังเก็บสแตมป์กันไหมอยู่ไหมฮะยุคปัจจุบัน ก็ยังมีกลุ่มคนเล่นฮะแต่เหมือนสมัยก่อน เรามีอะไรที่สะสมหรือว่าอาจจะ ไม่ค่อยมีอะไรทำมากเท่าปัจจุบันเนาะ ในการเป็นการสะสมสแตมป์เป็นเรื่องที่คนทั่วไปเขาเล่นกันเยอะนะเพื่อนๆมีไหมฮะสแตมป์ สมุดสแตมป์นะครับเอาไปโชว์กันนี่ก็เนี่ยนะครับก็เคยมีเนี่ยฮะหรือว่าไปเคยมีนะสมัยนึงเคยเอาไปโชว์นะฮะเพราะว่า มีสแตมป์เก่านะสแตมป์ สมัยรุ่นปี24ปลายๆนะฮะแล้วมีเยอะด้วยเพราะว่าที่บ้านเก็บนะฮะ เราไปค้นเจอนะครับก็โอ้โหสแตมป์โบราณยังแบบเหลืองๆ แต่ว่ามีห่อพลาสติกเป็นสแตมป์แล้วมีพลาสติกห่อแต่ละแผ่นดีนะฮะที่บ้าน เก็บดีนะฮะ เอาไปโชว์นะฮะไปโชว์นะตอนที่โรงเรียนฮะป.2 นะครับ ปรากฏ ตอนกลางวันนะฮะไปทานข้าวก็ลงจากตึกไปกลับขึ้นมาสแตมป์สูตรหายทั้งเล่มเลยนะฮะโอ้โหแบบเล่มที่มี มีแบบสแตมป์เก่าๆทั้งนั้นเลยนะฮะ สมัยยุคกุตาด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหแบบเสียดายนะฮะ ก็เลยไปฟ้องครูนะฮะไปบอกครูสมัยก่อนไม่มีวงจรปิดนะเขาก็เลยทำการค้นนะฮะค้นกระเป๋านะครับ ก็ไม่ใช่แค่ห้องเดียวนะค้นทั้งชั้นเลยนะฮะ ก็ไปเจอนะฮะไปเจอเพื่อนคนหนึ่งนะฮะอีกชั้นหนึ่งอีกห้องหนึ่งนะฮะก็โอเคว่ากันยาวนะฮะก็เนี่ยครับบางทีแหมเอาไปโชว์ทำไมก็รู้นะ เด็กๆกันฮะโอเคครับมาดูเรื่องเสาร์ที่นะครับ โอ้ถ้าหายไปปัจจุบันจะเสียดายมากเลยเพราะว่า เป็นสแตมป์มีสแตมป์แบบรุ่น247 248อะไรเนี่ยโอ้โหนะครับเสียดาย ประมาณนี้ <laughs> โอเคต่อมานี่ครับเพื่อนๆครับผม <clears throat> ทำเรื่องของ ดาวเสาร์เคลื่อนทับนะฮะ วางแผนการเงินนะครับตามดาวอย่างไร ให้เฮงจริงๆหรือให้รอดด้วยกันนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกดาวเสาร์เนี่ย พอสัมพันธ์กับดวงใครนะครับ ถ้าด้านบวกเนี่ย หรือถ้าดาวเสาร์มาดีนะ เขาให้เงินก้อนแบบรวยเลยนะ ก้อนใหญ่นะฮะพอดาวเสาร์2 ปีครึ่ง เขาจะย้าย1ราศีเพราะถือว่าเป็นดาวใหญ่ ของโหราศาสตร์ ให้คุณก็ให้คุณแรงมาก ให้โทษก็ให้โทษหนักมากนะ คือถ้าเสียนี่ก็แบบหมดตัวนะฮะ ทรัพย์สินเงินทองสิ่งปลูกสร้างอสังหา หายวับไปในช่วงดาวเสาร์โคจรเสียนะฮะแบบนี้เลยเนาะถ้าดาวเสาร์นี่ดวงชะตาไม่ดีนะฮะ แต่อย่าเพิ่งกลัวตกใจนะเพราะว่า มันก็ต้องดูดวงแต่ละคนเนาะไม่ใช่ว่า โคจรเสียก็โดนกันหมดนะฮะ หรือถ้าโคจรดีต้องได้กันหมดนะครับต้องดูดวงแต่ละคนด้วยแต่ก็ บอกในเนื้อหาในมุมของโหราศาสตร์ให้ฟังคร่าวๆว่าถ้าดวงชะตาใครนะฮะ พอดาวเสาร์ย้ายปุ๊บดวงชะตาสัมพันธ์ด้านดีเนี่ย ดาวเสาร์ก็ให้บ้านให้รถนะฮะ ให้ที่ดินนะครับบางคนได้มรดก บางคนถูกหวยแล้วก็ได้ซื้อบ้าน บางคน เรียกว่าไปเจอของอะไรที่แบบมีค่ามีราคานะฮะผมเคยเจอดวงท่านนะฮะเคยดูดวงชะตา แล้วก็บอกว่า ดวงชะตาเนี่ย เดี๋ยวมีเกณฑ์ปีหน้าซื้อบ้านนะฮะซื้อบ้านหลายราคาหลายตังค์ด้วยนะฮะซึ่งเขาบอกเขาไม่มีหรอกเพราะว่าเขาเป็นราชการ แล้วก็ไม่ได้มีธุรกิจซิกแซกนะฮะก็คือธุรกิจทั่วไม่มีธุรกิจเลยนะฮะ จะซื้อได้ยังไงนะฮะแล้วผมก็ดูว่าราคาหลายล้านเลยนะบ้านนะฮะเพราะดาวเสาร์สัมพันธ์สวยนะฮะและแถมในพื้นดวงมันมีจุดหนึ่งที่เห็นเด่นนะฮะ คือ บอกว่าเขาจะขายสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะของมีค่านะฮะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ให้ไปดูนะฮะ ที่หิ้งพระนะครับซึ่งเขาก็มีของเก่าๆเยอะนะแต่เขาก็ไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นพระแล้วก็ไม่ได้ศึกษาเรื่องพวกนี้เลยฮะสิ่งที่มีคือของรุ่นคุณพ่อ ของท่านคนนี้นะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าไปค้นนะครับค้นไปค้นมาไปเจอ องค์หนึ่งนะฮะที่อยู่ในตลับแบบ ในกล่องเพื่อเคยเห็นว่ากล่องสังกะสีไหมเล็กๆนะฮะสมัยก่อนคนชอบเก็บสังกะสีกล่องใส่สังกะสีนั่นนะเปิดมาเจอพระนะฮะ พระสมเด็จนะครับก็เลยนำไป แปลเป็นเงินทองนะฮะ โอ้โหได้หลายล้านเลยนะฮะตอนนั้นนะครับซื้อบ้านเลยเนี่ยเพราะอยู่บ้าน ราชการนะฮะก็เลยไปซื้อบ้านเลยนะฮะมันก็มีอย่างนี้ดาวเสาร์สัมพันธ์เนี่ยอยู่ๆก็ได้แบบนี้มาก็มีนะครับก็เรียกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะแต่ละ ราศีว่าดาวเสาร์สัมพันธ์ด้านบวกมีดีเรื่องอะไรนะครับแต่คลิปนี้จะเป็น เรื่องการบริหารการเงินนะว่า มันจะมารูปแบบไหนนะครับด้านบวกด้านลบอะไรต่างๆนะครับน่าสนใจนะเพื่อนลองเข้าไปฟังผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะเพราะว่าถ้าเรารู้ว่าดาวเสาร์เขามีพฤติกรรมในเรื่องของการเงินอย่างไรแล้วเรา ทำให้ถูกทางนะครับทำให้ถูกเรื่องนะฮะ มันก็มีโอกาสที่ จะหลบภัยจากดาวเสาร์ได้แล้วก็ได้สิ่งดีๆจากดาวเสาร์ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะมันเป็นสถิตินะไม่ใช่ว่าดาวเสาร์จะส่งแสงปรี๊ดมาส่ง ลิงเลเซอร์ใส่คนบนนั้นให้โชคดีไหมครับมันเป็นหลักสถิติถ้าดาวเสาร์สัมพันธ์กันดีๆกันในดวงชะตา ส่วนใหญ่ในคนดวงคนนั้นนะฮะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับมันเป็นหลักสถิติส่วนหนึ่งนะโอเคครับ บางทีคนชอบมองว่า ดาวเสาร์เคลื่อนได้ไงดาวเสาร์มีขานะครับก็จะมีนะ หรือดาวเสาร์ย้ายไปไงมันก็อยู่ของมันนี่ <laughs> จะมีคนที่ไม่ได้ศึกษาโหราศาสตร์นะฮะบางทีเขาก็ ไม่เข้าใจนะฮะก็จะได้ให้รู้ว่าการที่ดาวเสาร์โยกย้ายเนี่ยมันไปสัมพันธ์ตามหลักสถิติว่าถ้าอยู่ตัวเนี้ยนะครับดวงชะตาคนราศีเนี่ยมักจะมีโชคใหญ่มักจะมีโชคดีเราก็มาเล่ากันว่าเดี๋ยวตอนนี้มันขยับมาแล้วนะฮะราศีใดดีเรื่องอะไรเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ฟัง โอเคนะครับบายเลยฮะ ก็ขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนที่ เข้ามา เป็น member นะฮะหรือก็ ทางคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์นะครับตามสะดวกครับดูดวงสองราศีครับ ชาวราศีกรกฎครับสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎฮะวันนี้คนกรกฎครับจังหวะดาวนะครับมันดีนะคือมันมีเรื่องที่ต้องทำหลายเรื่องนะครับแล้วก็ทำได้ดีทำได้สำเร็จครับจังหวะดาวมันเด่นในเรื่องของการคุยเจรจาติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมาเชิงรุกนะฮะก็จะประสบผลสำเร็จครับจังหวะดาวมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาสมมติว่าเพื่อนๆมีไอเดีย หรือมีความคิดนะครับอยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับก็สามารถหยิบจับขยับขยายทำในช่วงนี้ได้นะฮะคือจังหวะดาวมันมีอะไรที่แบบพิเศษนะฮะถ้าสมมติว่าใครที่ตั้งใจทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษครับสามารถทำในช่วงนี้ได้นะฮะนี่ผมดูอย่างครับเพื่อนๆครับระยะเนี้ยสมมติว่าเราอยากหยิบจับขยับขยาย หรือจะแก้ปัญหาหรือจะเจรจาหรือจะลงมือหรือมีกำลังวางแผนอะไรก็ตามเนี่ยใช้วันนี้ครับในการขยับ จะเป็นขยับความคิดขยับร่างกายขยับการคุยขยับการยื่นเอกสารโอเคทำได้หมดนะฮะ จังหวะดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ การเงินครับช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายมันมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมาเลยนะครับ เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัวนะฮะ ค่าใช้จ่ายจุกจิก ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวัง เรื่องค่าใช้จ่ายสักหน่อยฮะบางทีมีเหตุปัจจัย ที่ต้อง ใช้บางอย่างคือมันจำเป็นนะฮะแต่ว่ามันช่วงนี้มันจำเป็น สัปดาห์นี้ อะไรก็จำเป็นทั้งนั้นนะบางอย่างเราไม่คิดว่าจะต้องใช้ก็ใช้บางอย่างไม่คิดว่าต้องซื้อก็ซื้อนะฮะฉะนั้นช่วงนี้คือมันมีรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดการไว้ด้วยก็ save ในส่วนนี้ด้วยนะฮะแต่ก็ยังหมุนได้นะเราจะได้รู้ว่า อ่ะอยู่ๆก็มีอะไรที่แบบอยากบ้างหรือจำเป็นต้องซื้อบ้างนะฮะ ต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนที่โสดช่วงนี้ดวงดีนะครับโสดนี่คุยกับใคร คนก็รู้สึกดีนะฮะมีโอกาสคุยแล้วยาวเลยนะฮะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับช่วงดาวความรักก็เด่นนะฮะ มีอะไรปรึกษาหรือช่วยเหลือเกื้อกูลแก้ปัญหาระหว่างกันและกันได้นะครับดาวความรักไม่เสียเรียกว่า มีเรื่องที่แบบสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าคุยกับแฟนหรือจะให้แฟนช่วยเรื่องต่างๆนานาสามารถคุยขยับหรือว่าพอจะพึ่งพาใส่ได้แต่ช่วงนี้ มันจะมีเหตุอย่างนึงคือ อาจจะเป็น แฟนระบายเบื้องเรื่องให้เราฟังหรือบางทีเราระบายบางเรื่องให้แฟนแปลว่าช่วง 2-3 วันนี้มันจะมีการรับรู้เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องบางอย่างที่นอกเหนือจากที่เราคาดที่จากที่เรารู้ ก็มันจะมีการรับรู้เรื่องระหว่างกัน2คนนะฮะ สุขภาพร่างกายระวังปวดหัวเจ็บคอเป็นหวัด ฮันเนไวโซครับจุกเสียดแน่นท้องลมกดแก๊สเยอะ ไม่ค่อยสบายสบายตัว save ร่างกายนะฮะ จั่วดาวอย่างนึงครับในระยะนี้ จะเรียกว่าใครทำอะไรนะฮะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของคนหลอกลวงนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ ข้อดีคือเขาจะทำให้เรามีความสุข หรือเขาจะมีพัฒนาการที่เติบโตขึ้นนะฮะฉะนั้นเราก็จะภูมิใจ สบายใจแต่จะมีแบบ บางทีก็มีอารมณ์เป็นเด็กนะ งอนๆก็แง่งบ้างนะฮะคือเรื่องปกตินะครับต่อมาเรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าสว่างสะอาดสดใสร่างกายกลิ่นหอม กิจกรรมโดยรวมวันนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลครับ ทำอะไรได้รีบทำเคลียร์ได้รีบเคลียร์ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีข่าวคราวก็เรียกความลับเปิดเผยนะฮะ <coughs> ไม่เราก็แฟนเรานะฮะหรือเราได้ร่วงรู้บางเรื่องนะครับที่ไม่คาดคิดเหมือนกันนะฮะในช่วง 2-3 วันนี้นะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีสิงห์ครับกิจกรรมภารกิจนะฮะในช่วงนี้ดาวเด่น การเคลียร์การคุยการจัดการการแก้ปัญหาเรื่องยากจะง่ายใครที่มีเรื่องทุกข์กังวลร้อนใจอึดอัดใจสิ่งใดก็ตามมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลา มีดาวเกี่ยวข้องเรื่องของการ วานให้ใครช่วยเหลือก็สำเร็จนะครับ ราศีสิงห์ฮะวันนี้มีดาวอย่างหนึ่งที่ต้องระวังคือมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลง ตารางงานหรือภารกิจของเรา ปุบปับฉับพลันนะครับในช่วงวันนี้นะฮะ บางอย่างอยู่ก็ ไม่เป็นไปตามนั้น ต้องเปลี่ยนแผนแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ก็เล่าให้ฟังว่านะถ้าช่วงนี้นะครับมีสิ่งใดที่ต้องปรับเปลี่ยน ไม่เป็นไปตามที่ ตกลงหรือมอบหมายไว้อันนี้ต้องทำยังไงก็เพื่อนๆก็คิดแล้วก็วางแผนดูนะฮะ จังหวะดาวนี่ผมนึกถึงอย่างนะเพื่อนๆครับสมมติว่าเรามีเรื่องทุกข์กังวลหรือร้อนใจนะครับหรือมีอะไรที่แบบอึดอัดใจดูแล้วจะมีตัวช่วยนะครับทันเวลาให้สบายใจตรงที่ ถ้ามีเรื่องอึดอัดหรือมีเรื่องที่แบบพลิกโผหรือเรื่องที่ต้องแก้เนี่ย มันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลานะครับ ช่วงนี้ระวัง เรื่องของการเงินนิดนะฮะค่าใช้จ่าย เป็นค่าใช้จ่าย เกี่ยวข้องการผ่อนต่างๆมันเริ่มเยอะนะฮะบางคนจะต้องผ่อนบัตรผ่อนบ้านรถบางคนผ่อน ค่าโทรศัพท์แล้วก็กู้อะไรมานะฮะช่วงนี้คือเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการผ่อนค่อนข้างเยอะนะครับหรือค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะมันจะเริ่มเพิ่มหรือสูงขึ้นนะฮะ ไม่รู้ว่า จะไปผ่อนอะไรเพิ่มหรือเปล่านะแต่ว่าให้รู้ว่าช่วงนี้รายจ่ายมันก็กังวลหน่อยนะฮะต่อมาเรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้ดูดีฮะ โสดนี่คุยกับใครฮะช่วงนี้ดูดีพิเศษคุยแล้วสบายใจขึ้น หรือคุยแล้วมีโอกาสคุยได้ยาวขึ้นกว่าเดิมนะครับส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วช่วงนี้ดาวความรักก็เด่น มีอะไรแบบพึ่งพาอาศัยไหว้วานให้ช่วย หรือพอจะเป็นที่พึ่งทางกายใจ ก็โอเคนะครับ ต่อมาผมดูเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับปวดหัวร้อนในเจ็บคอระวังเป็น เรียกว่าความดันนะครับท่านในวัยซอครับ ปวดขาเข่าข้อนะฮะมีปัญหาเรื่องขาเข่าข้อเป็นพิเศษ ระยะนี้สิ่งที่ต้องระวังอย่างคือการแก้ปัญหามันจะมีคนวานให้ช่วยเรื่องสำคัญนะฮะ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงอันนี้ดี คือจะมีความสุขเราจะอยู่ใกล้ชิดหรือว่า คุยด้วยแล้วมีความสุขใจเป็นพิเศษนะฮะ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของนอกจากลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสว่างสะอาดสดใสร่างกายกลิ่นหอมเปิดหน้าผากได้ยิ่งดีครับแล้วก็ใบหน้าให้หน้าสว่างเหมือนกันนะครับดูผ่องๆไว้นะฮะกิจกรรมภารกิจนะฮะช่วงดวงดาวมันเด่น การทำงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการทำเรื่องสำคัญก็มีความคืบหน้านะครับภารกิจต่างๆถือว่าน่าพอใจ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของคนช่วงนี้จะมี คนอาจจะทำให้เราเดือดร้อนเล็กๆน้อยๆนะครับต้องระวังเรื่องคนนะฮะคุยอะไรกับใครระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูด หรือพูดไม่เป็นตามนั้นนะฮะฉัน ระวังเรื่องการนัดหมายหรือว่าการตกปากรับคำอะไรบางอย่างด้วยเนาะโอเคนะครับต่อมาครับชาวราศีกันย์ กิจกรรมภารกิจต่างๆวันนี้มีความคืบหน้า เรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินใครที่กำลัง คิดหวังหรือกำลังเคลียร์กำลังหาวิธีนะฮะจัดการกับ สิ่งใดก็ตามวันนี้ก็จะมีความสำเร็จครับจังหวะดาวไม่ได้เสียหายมีอะไรใหม่ๆทำด้วยแหละนะฮะบางทีเราจะตั้งใจ อยากจะขยับขยายทำอะไรที่อยากทำส่วนตัวพิเศษก็สามารถทำได้นะฮะ จังหวะดาวมีดีตรงที่งานคืบหน้าเจรจาสำเร็จ เรื่องสำคัญถือว่าน่าพอใจ อะไรที่หวังหรือตั้งใจมันมีโอกาสที่จะไปถึงจุดนะฮะคือง่ายๆคือภารกิจที่หลักๆที่เราทำจากนี้ไปดวงมีความคืบหน้าในมุมที่ดีขึ้นครับใครที่ตั้งใจอยากจะเกี่ยวข้องเงินทองนะฮะจะหมุนเงินจะแก้ปัญหาการเงินหรือทำอะไรเกี่ยวข้องกับการเงินนะฮะโอ้โหชาวช่วงนี้ถือว่าน่าพอใจบางที เงินยังไม่เข้าแต่รู้แล้วว่าจะเข้าเมื่อไหร่ แล้วก็รู้เราจะวางแผนยังไงหรือว่าบางทีเรารู้ว่า เงินพิเศษจะเข้ามาอะไรเงี้ยคือ มันมีความหวังใหม่ๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ถ้าดูโดยรวมครับมุมดาว ไม่ได้เสีย มุมดาวมีความคืบหน้าความก้าวหน้าดีได้ซื้อของถูกใจ ช่วงนี้ลองถูกป้ายยานะครับคือไม่ได้คิดว่าจะซื้อเฉยเลยนะฮะ เปิดลองช่วงนี้ฮะถ้าเจอ ลองดูของที่อยากได้หรือดูของที่แบบเคยชอบนะ ดูแป๊บๆนะฮะเดี๋ยว มีโอกาสถ้าตังมีซื้อแน่นะครับฉะนั้นช่วงนี้ ระมัดระวังใจดีๆนะครับไปเจอ หรือเห็นอะไรที่ชอบปุ๊บมันจะหักห้ามใจยากนะฮะระวังเรื่องเงินทอง ความรักช่วงนี้คนโสดช่วงนี้ต้องระวังครับคนโสดระวังคนที่มีคู่แล้วเข้ามา ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับดาวความรักช่วงนี้ดี เป็นวันที่ เหมาะ กับการที่จะคุย หรือถามไถ่หรือ ถามเรื่องลึกๆนะฮะบางทีเขาจะระบาย บางอย่างให้ฟังบางทีก็จะหลุด บางอย่างให้ฟังนะฮะวันนี้ดาวพระจันทร์สัมพันธ์กับดาวเสาร์ เป็นคู่ดาวที่เรียกความลับเปิดเผย ฉะนั้นช่วงนี้นะครับบางทีเขาก็ใช้ ดาวรู้ฤกษ์แบบนี้ในการคุย เรื่องสำคัญกับแฟนแล้วเดี๋ยวแฟนเขาจะระบายบางอย่างให้มา เราจะได้เข้าใจเขาแล้วเราก็จะได้ ช่วยเหลือบางอย่างเขาได้นะครับถ้าเป็นเรื่องดีนะ แต่เป็นเรื่องที่ปกปิดซิกแซกบางทีเขาก็หลุดออกมาได้ไหมครับนี่ก็ต้องระวังกันนะครับในช่วงนี้ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ คุยมีสติดีๆ ต่อมา มุมดาวเกี่ยวข้องเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับ ปวดหัวความดันไมเกรนท่านจะไปซอครับ ปวดหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ท่านที่มีลูกหลานเป็นสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่ มีความผูกพันหรือก็มีความสุขเป็นพิเศษในการอยู่ใกล้ชิดนะฮะก็สบายใจได้ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีมงคล ใบหน้าเน้นสว่างสะอาดสดใสใบหน้าผ่องใสร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมภารกิจ ดาวการงานหรือภารกิจต่างๆเด่น คุยเจรจาทำงานเชิงรุกดี มีผู้ใหญ่เมตตา วันนี้มีข่าวดีๆนะครับเรื่องการเงินหมุนเงินได้หรือได้ซื้อของถูกใจ มีเรียกว่ามีลาภปากนะฮะ ได้กินได้พบได้เจออะไรพิเศษพิเศษนะถือว่าน่าพอใจแล้วกันนะครับในช่วงวันนี้นะ อุปสรรคต่างๆเคลียร์ได้ระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงฮะ แล้ววันนี้อาจจะมีคนมาเล่ามาระบายนะครับในช่วงวันสองวันนี้นะ เรื่องต่างๆเรื่องส่วนตัวให้ฟังนะครับโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะท่านได้ฟังเวลาใดก็ตามก็ขอให้มีความสุขเนาะสิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ